Come and fly, come and fly away with me.
VR Sport รับออกแบบจัดทำเสื้อกีฬาเสื้อรุ่นเสื้อทีมเสื้อหน่วยงานต่างๆแบรนด์จุกโรโทร 0816646143 ย้ำ 0816646143
นุ่มแล้ว
สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้พบกับอ้วนพรางทะเลบูรพานะผมวันนี้เราจะมาเก็บ
อะไรเหรอหินมึงดึงขึ้นมา
อะไรนะ เบ็ดราวนะครับผม เดี๋ยวเรากำลังจะมากู้เบ็ดราวกันนะผมเบ็ดราวเบ็ดราว
ปล่อยมันปล่อยไปเลย
เบ็ดราวเราเนี่ยเราทำเบ็ดราวเพื่อที่จะมา
ปล่อยไปเลยต่อไปเลย ต่อไปเขา
วาง ดักไอ้กดนะผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะผมว่าจะได้หรือเปล่า
วางต่อ
พอเรา
วางเปล่า วางไป
เก็บไป
มาปล่อยประมาณช่วง4 โมงเช้านะผม
เก็บไปก่อน
วางได้ประมาณ2 ชั่วโมงแล้วเดี๋ยวเราลอง มาดูกันว่าจะได้ปลาหรือเปล่านะผมเดี๋ยวเราไปดูกันครับ
สาวเข้าไหม
นี่ผมกำลังกู้นะผมกำลังกู้
ดูขาไป
เรามาดูกัน หนักไหม หนักได้ปลาเหรอ
อยู่หมดอ่ะ
เกี่ยวเหยื่อดีไหมเนี่ย
ดี
นี่
ตาแรกครับ
ตอนนี้เรามาดูบรรยากาศนะผมโดยรอบ
สาวดีแล้ว
คลื่นแรงมากวันนี้
ตาแรกเหยื่อหมดไปแล้วครับ
ดูคลื่นนะผมดูคลื่น ดูด้านหลังเราก็ซะก่อน
ตาที่สองมาแล้วครับ
นี่ดูคลื่นนะผม นี่คลื่นแบบใหญ่มากนะผมเป็นเดืองๆเลยนะ เรามาดู ยังไงเนี่ย
โอ้ยตามีเบนนั่นเนี่ย
กระเบนหรือกระบาง
อะไรนะให้อะไรติดอะ
เฮ้ยเฮ้ย
ติดอะไรเนี่ย งู
ปลากระเบนเปล่าปลากระเบนเปล่า
เลยแหละ จริง โอ้โหไหมอ่ะ
ติดอยู่นี่นี่
เกี่ยวนี่
ทุกวัน
เดี๋ยวเกี่ยวนี่ก่อนเดี๋ยวยังไม่เกี่ยว
อะไรลักเนี่ย
หลักยังติดอีกเหรอ
มาแล้ว
ปลาอะไร เรามาดูครับผมได้ปลาแล้วหรือเปล่า
มาแล้วดึงมาเลย
ปลาหรือไม้
โดนทั้งแถบเลยมา มันไม่เกี่ยวนี่เดียวนะ
เสียวเสียวเสียว
แพ้หลุดแพ้หลุด แถบด้วย
นี่มาวางเลยวางหลัง
ขวาหอย
โดนหลังหอยหมดเลย
ขาดเลย
เยี่ยเว้ย น้ำเชี่ยว
หลังเหมือนโดนปลา <laughs>
หมดกันตาแรกไต่ไม้อยู่
รอหลังหอยทั้งแถบเลย
รอหลังหอยแล้วจ้า เหลือกี่ตาเนี่ยไต่ไม้
เดี๋ยวเรามาดูกันผมว่าขึ้นมาแล้วเรา จะได้อะไรหรือเปล่านะผมหลังจากที่โดนหลักหอยไปแล้วนะครับผมทุกคน เอ้ย
เรียบร้อย
ขาด
เมคโอเวอร์ แล้วหางมันมีทุนนะ
จบกัน
เที่ยง รู้แนวน่ะ เฮ้ยเชือกมันลอยเนี่ย
มาแล้วครับผมนี่
จะไป
โดนได้กดมาแล้วผมทุกคน ได้กดมาตัวหนึ่งครับผมตอนนี้
ก่อนเลย ดึงไปนู่นก่อน ไม่ไหลแล้วนะไปเที่ยวก่อน ใส่กระบะไปแล้วนะ โอ้ สอบไปก่อนเลยสอบไปก่อนเลย
เอาเลย
ใส่
เอานี่ไม้นะเจ๊
เอาไปไว้ท้ายเรือเลย เอาก่อนไปเลย
นี่ เทงหลัง
เฮ้ยเนี่ย
ไปเลยไปก่อน ให้ยกขาให้หน่อย เข้ามานี่เลยเออใส่แล้วไปเลย แบบนี้แล้วต่อ
ต้องโดนอะไรเนี่ย อาจจะ
เบ็ดขาดมาเลยเหรอ
บ้านของเลยแบบ เกี่ยวเลย ไปไงไปเลยไปเลยเอาใหม่
นี่ทำมากี่ตานะ100 ตา
80เอง
80 ตา
ไปแล้วหัวเรือไปนู่น
โอ้
เอามาเลยมาเลยเอามาเลยไปดูไปดู
เกะกะจริงเลยเราอ่ะ มาแล้วมาแล้วจ้ามีตัวปะจ้า อุ้ยเก๋า85 โล
5 โล
โอเค ได้เก๋ามาตัวนึงผมมายังไงเนี่ย แน่นอนจริงเลยเบ็ดราวนะผมเบ็ดราวใช่ไหมไม่ใช่ราวนะ ใช่ไหมเพราะมันเป็นราว นี่ผมคืออุปกรณ์ ของเรานะผมที่เรามาวางบริเวณหลักหอยนะผม เพื่อที่จะวาง ปลากดนะผม แต่ได้ผิดคิวไอ้เก๋ามาเฉย นี่ผม
จ่าแล้ว ไปตัว
นู่นอีกตัวนะผมทุกคน ปลาเก๋าปลาเก๋า เอ้ยโอ้โหไม่โยนใส่ขากูเลยล่ะ <laughs> นี่ผมปลาเก๋านะผม
ปลาอะไร
ประมาณกับปลากดอีกหนึ่งตัวนะผมโอ้ยอีกสองตัวครับผม นี่ครับ
อันนี้
เดี๋ยวเรามาดูกันนะผมว่าเราจะได้ปลาอะไร
คนหน้าบ้านก็ได้นะ
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว มาอีกตัวแล้วผม นี่ วางหน้าบ้านพอมั้งทีหลังอ่ะ นี่ครับอุ้ยตัวใหญ่อยู่นะตัวนี้นะ มาแล้วครับ
ที่ลืมเอานี่มาเนาะ เอาคันเบ็ดมาเนาะเกี่ยวไอ้เก๋าก็ไปตีในคลองนะ บอกว่าถ้าได้เก๋ามันก็ตกเรียน
โอ้ เอาไปกด แล้วก็อยู่ด้านหลังอีกตัวนะครับผม
นี่นะครับ
นี่ยาวกี่เมตรเนี่ยที่ทำมา ฮะ
มาครับ
10 วา
แม่กู
ติดเรียบร้อยหลังหอย เรามาดูกันนะผมว่าจะได้กี่ตัวนะผม ตอนนี้เราก็มีแผนกสาวนะผม
เฮ้ย
สายจกสาว ตั้งแต่โดนจับได้เป็นไงบ้างครับผมสถานการณ์ตอนนี้
เฮ้ยข้ามคิวข้ามคิว เอาทีละคิวเว้ย
นี่ตัวใหญ่มาเลยครับผมทุกคน ตัวใหญ่โม โอ้ท้องมันเลยขา นี่ตัวนี้8 ขีดได้ไหม ฮะ ถึงว่า8 ขีด
เลยครับ
โอ้ย ปาปาปา
โอ้
ตรงเลยตรง
โยนแม่นนะ
เฮ้ย ขาดีกันแหละ
มาอีกแล้วนะผม ปรากฏครับปรากฏนี่กับบรรยากาศโดยรอบนะผมหลังจากที่ฝนหยุดตกไปแล้วนะครับผม เราก็จะอยู่บริเวณ ข้างสะพานปลานะผมบริเวณหลักหอยนะผม ไหนกดไปนะ โอ้มาแล้วมาแล้วระวังขาด้วย ไปทำเร็วดิโอ้ช้าแท้ล่ะ ไม่มีประโยชน์เลยเรามาเนี่ย มีประโยชน์อะไรมั่งเนี่ย โอ้เด้งเด้งเด้ง เดี๋ยว
ที่ของก็ไม่มีปลาในวันนี้นะครับ
เอา ดูคลื่นนะผมดูคลื่นดูคลื่นเรา
ทางที่ดีแล้ว
เดี๋ยวมาดูกันใหม่นะผม มีมาอีกไหม80 ตานะผม80 ตัวนะเบ็ดนะเดี๋ยวเรามาดู จะได้กี่ตัว หลังจากขาดไป พอได้อยู่ มาครับผมอีกหนึ่งตัว ตัวใหญ่ด้วยโอ้โห เลิกเลยครับผมกดไอ้กดหลักหอยนะผมอันนี้ เรียกปลากดเลยปลากดขี้ลิงใช่ไหม
พี่ลิงไม่รู้ลิงไหน
เป็นอุ้มเลย นี่นะผมเบ็ดราวที่เราวาง80ตัวนะผมก็ได้ กดมากี่ตัวเนี่ย80ได้กดมา
สี่หกตัว เก๋าหนึ่ง
เอาได้เอามาลองแก
6ตัวครับผมไอ้เก๋า1ตัวนะผมเรามาดูหน้าตาอุปกรณ์ของเราที่ใช้นะผม นี่ คือ เบ็ดราวนะผมนี่เบ็ดราวของเรานะผม ที่เราทำมาก็จะเป็น เบ็ดนะผมเบ็ดเบอร์อะไรเนี่ย ฮะ เบอร์30ใช่วะ
เบอร์7
มั่วปะเนี่ย
เบ็ดเบอร์7
เบอร์30มึงเท่าสมอแล้วมั้ง
เบ็ดเบอร์7เชือก15 มิล
นี่ครับผม แล้วก็เชือกนะผมแล้วก็ผูกกับลวดนะผม เราก็มาทิ้งไว้บริเวณหลักหอยนะผม